สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องทำยังไงกันดีเมื่อชีวิตเข้าสู่มุมอับ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันจะบอกล่วงหน้าได้นะคะ ว่าคุณจะเข้าสู่ช่วงมุมอับ ช่วงเวลาใด ปีใดเดือนใด แล้วก็ไปจนถึงปีไหน เดือนไหน ถ้าใครที่เช็คดวงบ่อยๆ ก็จะทราบอยู่ล่วงหน้า ในกลุ่มของคนที่เช็คดวงเป็นประจำเนี่ยก็จะมีเวลาที่จะเตรียมตัว อย่างเช่น เก็บสตางค์เริ่มเก็บสตางค์ล่วงหน้าปี 2 ปีเลย เพราะว่าเรารู้ละถึงช่วงนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะฝืดขึ้น ก็จะมีสำรองล่วงหน้าไปที่จะไป ใช้ในช่วงเวลาที่ดวงเราอยู่ในมุมอับนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้เช็คดวงล่วงหน้า อันนี้จะเสียเปรียบนิดนึง เพราะว่าเหมือนเราเดินไปแบบเราไม่รู้แผนที่ชีวิตอะค่ะ มันก็จะเดินไปแบบ ไม่ทันได้ระวัง บางคนเนี่ย เข้าสู่มุมอับเนี่ยปรากฏว่าชีวิตเจอเรื่องหนักมาก เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาแต่เนิ่นๆ ถึงได้บอกว่าโหราศาสตร์เนี่ยมีดีกว่าที่เราคิดนะคะ เพราะเขาจะทำให้เรารู้ว่าในปีข้างหน้าปีนู้นเราจะเจออะไร แล้วเราจะต้องใช้ชีวิตณวันนี้เพื่อไปสัมพันธ์สอดคล้องกันในปีนั้นๆน่ะอย่างไร การเข้าสู่มุมอับของแต่ละคนเนี่ยหนักเบาไม่เท่ากัน คือเนื่องจากพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะมีตัวช่วยเยอะ บางคนไม่มีตัวช่วยเลย วันนี้เปิ้ลจะพูดเป็นกลางๆนะคะ เอาสมมุติว่าเราแทบไม่มีตัวช่วยเลยก็แล้วกัน เราจะทำยังไงกันดีเมื่อชีวิตเข้าสู่มุมอับ เดี๋ยวเปิ้ลจะ บอกคร่าวๆไว้ 6-7 ข้อดังนี้นะคะ ข้อ 1 ทำตัวให้เล็กที่สุด ข้อ 2 หยุดการลงทุนทุกประเภท ข้อ 3 ปรับเปลี่ยนงานนะคะ ปรับเปลี่ยนงานเนี่ย เช่นอาจจะเป็นที่ปรึกษา หรือว่าทำงานอยู่เบื้องหลัง ไปรับจ็อบงานอยู่ไกลๆ ไกลผู้ไกลคนอยู่ในป่าอยู่ในหลังเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดี ข้อ 4 คือหาความรู้เพิ่ม ข้อ 5 ให้หันกลับมาดูเราซิว่า เรามีอะไรเก่าๆอ่ะที่ขุดออกมาทำประโยชน์ได้ไหม เช่นมีสต็อกเก่าอยู่ มีความรู้เก่าๆอยู่ เรื่องเก่าๆที่เคยคิดไว้มาปัดฝุ่นดูซิว่า เอ้ย ในช่วงที่ชีวิตเนี่ยมันเหมือนมันฟรีซหยุดนิ่งเนี่ย เราเอามันมาทำให้มันเป็นสิ่งมีค่าในอนาคตได้ไหม ข้อ 6 อย่าไปเป็นผู้นำนะคะ อย่าเสนอตัวไปทำอะไรที่เราจะต้อง ใช้ตัวเราให้สังคมเห็นมากๆ แต่เราจะเป็นแนวร่วมได้ เพราะนั้นถ้าสมมติว่าใครเขาเสนออะไรขึ้นมาแล้วเราจะต้องให้เราออกหน้าเลยอันนี้ไม่ควรนะคะ อาจจะไปไม่รอด แล้วก็ทำให้เราขาดทุน เสียเวลาแล้วก็ เสียชื่อเสียงหนักกว่าเดิม ข้อ 7 อันนี้สำคัญ คือหยุดใช้สตางค์ค่ะ แค่เราคิดหาสตางค์ก็แย่แล้วในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นหยุดการใช้สตางค์ค่ะ ใช้เงินให้น้อยๆ น้อยที่สุด อุดรูรั่ว ทุกรูที่อยู่ในชีวิตเราให้หมด แล้วก็ใช้สตางค์กับเรื่องจำเป็นเท่านั้น คนที่อยู่ในภาวะมุมอับของชีวิตเนี่ยนะคะ ถ้าคิดจะเปลี่ยนงาน อย่าเพิ่งเปลี่ยนค่ะ อันตรายมากเลย เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้งาน สอบแข่งกับใครเขาแล้ว แพ้เขา เยอะสูงมาก เพราะว่าอย่าลืมว่าเราช่วงเวลานั้นเราอยู่ในมุมที่เราเปล่งแสงไม่ได้ ที่เราโชว์สมรรถภาพของเราไม่ได้ เพราะนั้นเราจะแข่งกับคนก็ไม่ได้ค่ะ เพราะนั้นถ้าจะเปลี่ยนงานอย่าพึ่ง เราอาจจะเบื่อสภาวะนั้นแทบตายแล้วก็ช่างมันเถอะอดทนไป อยู่ไปให้อย่างน้อยๆก็ยังได้เงินนะคะ หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วรู้สึกว่าธุรกิจเราดูซบเซาลงไปก็บางทีก็ต้องยอมรับที่จะอยู่กับความซบเซานั้น แต่เราก็ไม่ต้องทำให้มันซบเซาซะจนแย่ไปเลยนะคะ ก็ดูว่าเราไปพัฒนาอะไรได้ เราปรับเปลี่ยนอะไรได้ เปลี่ยนหน้าร้านใหม่ ปรับย้ายโต๊ะ ย้ายเฟอร์นิเจอร์ใหม่ คือปรับฮวงจุ้ยในออฟฟิศให้ดูสดชื่นขึ้น เอาต้นไม้มาวาง ทำอะไรก็ได้ให้ดูไม่ซ้ำซากจำเจค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ในสภาวะนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีอาการเบื่อหน่ายร่วมด้วยสูงมากๆ คือ เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำแล้วอยากจะจบมันออกไป แต่ก็จบมันไปไม่ได้จริง เพราะว่า ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมารับประทาน เพราะฉะนั้น อยากให้ไปทำอะไรที่ทำให้ชีวิตเรามีชีวาขึ้นนะคะ เช่น ไปออกกำลังกาย ไปเรียนว่ายน้ำ ไปเดินวิ่ง ไปปั่นจักรยาน ไปทำอะไรก็ได้ หรือออกต่างจังหวัด ในบางคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสตางค์มากนักนะคะ ก็ไปเที่ยวได้ ไปเที่ยวไกลๆ ไปต่างจังหวัด ไปในสถานที่ที่ไม่เอิกกระเริก อันนี้จะดีกับตัวของตัวเอง บางทีคุณอาจจะไปเจอ งานใหม่ๆ ณ ตรงนั้นก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้เปิ้ลอยากจะบอกว่าเป็น timing ที่ดีสำหรับการที่จะพัฒนาตนเองในทุกด้าน ไม่ว่าคุณจะขาดด้านไหนอยู่ คุณรีบไปต่อปลั๊กด้านนั้นได้เลยค่ะ พร้อมๆทั้ง ทำร่างกายให้แข็งแรง เพื่อรองรับในช่วงเวลาดีๆ ที่ดวงกำลังจะเปิดในอนาคตข้างหน้า timing ของคนที่อยู่ในมุมอับเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็ หลายปีอยู่นะ คือมันขึ้นอยู่กับดาวที่อยู่ในพื้นดวงของคนคนนั้น ไม่สามารถบอกได้นะคะ ถ้าไม่ได้เห็นดวงชะตาจริงๆ บางคนก็จะแค่ปีเดียว บางคนก็ปีครึ่ง บางคน2ปีครึ่ง บางคนไปถึง5ปี เพราะนั้นก็ อยู่กับมันไปค่ะ อยู่กับมันที่มีความสุข ให้พอสมควรกับดวง เปิ้ลจะบอกว่าไม่มีอะไรเลวร้ายที่สุดหรอกค่ะ ถ้าเราเข้าใจมัน ในมุมมองของเปิ้ลนะ เปิ้ลมองว่าดีสิ ฉันก็ได้พักไง ฉันวิ่งมาทั้งชีวิตแล้วอะฉันก็ได้มีเวลาพักบ้าง ได้ออกมาจากสังคมที่วุ่นวายบ้าง มาอยู่กับตัวเอง มาทำอะไรให้กับชีวิตตัวเองจริงๆ ไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวเราก็ออกไปใหม่ได้ แล้วถ้ามีใครบูลลี่เราไม่เป็นไร ใครอยากบูลลี่เรา ใครมาบอกโอ้โหบริษัทเราสงสัยจะแย่แล้ว เจ๊งแน่เลย ไม่ต้องไปฟังค่ะ ไม่ต้องไปฟังขี้ปากคนอื่น ให้รู้ว่าเราทำอะไรเท่านั้นพอ เดี๋ยวถ้าดวงเราเปิด เราจะมีทั้งสติปัญญาที่เข้มแข็ง เพราะว่าเราไปเรียนรู้มาถูกไหม เราก็จะมีความรู้ที่แน่นปึก มีอาวุธทั้งซ้ายขวา เมื่อไหร่ที่ดวงเปิด เมื่อนั้นคนจะเห็นเองว่าคุณเป็นคนมีคุณภาพแค่ไหน คุณมีความสามารถแค่ไหน ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นค่ะ สนใจแค่ว่าในช่วงขณะที่ดวงเราปิดอยู่เนี่ย เราจะเอาเวลาตรงนั้นมาพัฒนาชีวิตเราให้สูงสุด ได้อย่างไร ในช่วงชีวิตเข้ามุมอับนี้นะคะ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ดีก็คือเป็นนักวิเคราะห์ หรือว่า work from home หรือว่าทำงานในห้องตัดต่อ ทำงานในห้องทดลอง ทำงานในห้องมืด วิจัย สิ่งเหล่านี้จะดีกับคนที่ คนเหล่านี้จะดีกับช่วงเวลาที่ชีวิตเข้ามุมอับมากเลย อาจจะ ได้ทำอะไรที่ประสบความสำเร็จ อาจจะใช้เวลาปี2ปีแล้วก็ประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงหลังจากนั้นก็เป็นได้ ถ้าเราเข้าใจมันไม่มีใครที่จะมีชีวิตที่ย่ำแย่ที่สุดแล้วค่ะ ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับช่วงเวลานั้นๆ เราก็จะมีชีวิตที่ดีได้ ขอให้ทุกคนเจอทางที่เหมาะสมของตัวเองนะคะ โชคดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ